ป๊าดหมู่เจ้าเบิ่งใบสะระแหน่ข่อยใบใหญ่เปิงเซิงเปงเซงอยู่โอ้ยตาอ่อนซ้อนคักเฮ็ดหยังกินล่ะฮึเช้ามาเฒ่าสองเฒ่าก็เข้าสวนจ้ะปุ่นมื้อใดเพิ่นก็มาจอบบักแตงเพิ่นเด้หมู่เจ้าเห็นบ่พี่บักแตงข่อยพี่
You, you.
พี่โอ้ยพุ่นหน่อยหนึงใหญ่แล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเดี๋ยว
You can, you can take this today.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมโอ้ย we have พุ่นน่ะอุ้ยบักแตงข่อยออกหน่วยแล้วเด้อพี่น้องพุ่นน่ะเอ้ยเว้าไปเด้อนี่เด้อต้นเดียวกันเด้อนี่พี่หน่วยหนึ่งนี่โอ้พุ่นพ่อใหญ่เพิ่นมาผสมเกสรมันอันมีดอกตัวผู้ตัวเมียบุ้ยพุ่นน่ะพุ่นบักแตงข่อยเด้อพุ่นบักแตงข่อยมันลองต้องแต่งเริ่มออกแล้วนะ
Melon.
เออสิเป็นพันธุ์ใดก็บ่ฮู้ปลูกอยู่สามพันธุ์แตกต่างกันพันธุ์บักแตงใหญ่บักแตงต่ำแล้วก็พันธุ์บักแตงยาวคือบักแตงอันบักแตงอันอิหยังก็คือเอิ้นบักแตงญี่ปุ่นนั่นแหมหน่วยยาวๆนั่นนี่นี่สินี่ก็สิแม่นอันพันธุ์บักแตงยาวเด้อนี่เด้อใส่ล่ะหน่วยมันนี่หน่วยมันนี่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 เจ้าเห็นบ่หน่วยยาวๆจังซี่อันนี้พันธุ์บักแตงยาวดอกนี่โอ้ยมีสามพันธุ์จ้ะพันธุ์แตงไทยบ้านเฮานำบักแตงน้อยๆแตงกวาน่ะแหมนี่สิแม่นพันธุ์บักแตงกวาบ้านเฮาเบิ่งพ่อใหญ่เลาผสมเกสรเด้อเบิ่งเลาเฮ็ดอืมไปความสุขเฒ่าสองเฒ่าเนาะใช้ชีวิตพอเพียงอยู่นำชนบทของประเทศนอร์เวย์จ้ะปลูกผักปลูกหญ้ากินเองเลี้ยงไก่เช้ามาก็เก็บไข่เช้ามาก็บ่ทันเก็บไข่อยู่มื้อนี้ออกจากสวนผักแล้วก็สิเข้าเล้าไก่ไปเก็บไข่มามามามื้อนี้ข้อยก็สิเก็บเอาผักไปเฮ็ดกินก่อนจ้ะเก็บเอาผักสลัดก่อนนี่ล่ะความสุขของเฒ่าสองเฒ่าเนาะวัยเกษียณเอาหยังมากมายกับชีวิตมีหยังก็กินไปอยากกินผักหยังก็ปลูกกินเอาเองอืมบ่ต้องให้มันได้ซื้อเพิ่นกินมันจั่งปลอดสารปลอดภัยชีวิตจั่งสิได้ยืนยาวห่างไกลสารเคมีถ้าซื้อเพิ่นกินแล้วมันคือว่าหั่นล่ะโอ้ยพุ่นบักแตงพุ่นพุ่นพ่อใหญ่เพิ่นหาเก็บดอกตัวผู้เพิ่นสิเอาไปผสมเกสรไสมึงให้เบิ่งเบิ่งโอ้ดอกตัวผู้เลาสิเอาไปผสมเกสรเด้อบัดนี้เด้อพุ่นพุ่นแผนกแผนกผสมพันธุ์ <laughs> โอ้ยพี่น้องข่อยอ่อนซ้อนนั่นบักแดงข่อยพุ่นหน่อยหนึ่งพุ่นพุ่นพุ่นหน่อยหนึ่งนั่นนั่นนั่นหน่วยยาวๆนั่นโอ้ยบักแดงยาวข่อยคือสิได้หลายแท้เนาะปีนี้เอาเอาเอาผักสลัดแดงข่อยก็กำลังได้การเลยเฮานี่ปลูกอยู่สองเฮาเนาะ ใบใดมันอัน อันนี้ ถ้ากินมันหลายเขาก็เด็ดไปให้ไก่ ตอนนี้ไคแหน่ อันบ่ค่อยชื้นแฮงนั่นนะ อากาศบ่ค่อยชื้นแฮง แล้วอั่นข้อยก็เด็ดใบล่างมันออกเนาะ ทากก็บ่ค่อยปีนขึ้นมาปานใด เออ ถ้าตัวใดมันอยู่ล่างโพดใกล้ดินโพดทากมันก็ปีนขึ้นมากินนี่นี่จั่งซี้นี่นี่ ฮะ เอาผักนั่นแหน่ผักนี่แหน่ เบิ่งบัดนี้ก็สิเก็บถั่วลันเตาเด้บาดนี้ ถั่วลันเตาบ่ต้องเก็บแก่อุ้ยดกดกพี่น้องเบิ่งแหน่ถั่วลันเตาข่อยดกเป็นตาหน่ายจ้ะ นี่ ดกเป็นตาหน่ายเต็มอยู่ บ่ทันใหญ่ดอกแต่ว่าก็พุ่นน่ะ ได้กินได้กินดนอยู่จ้ะ พอพอปลูกอยู่เดะ แต่ว่าข่อยก็บ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดเมนูอิหยังกินได้แหน่เนาะกายก็ว่าผัดน้ำมันหอยผัดใส่กุ้งผัดใส่อั่น หมูก็ว่ากันไปเนาะ แล้วไปยำมันยำได้บ่น้อสิคือยำบักถั่วพูบ่หึ แต่ว่ามันกรอบหวานดีดี แต่ว่าข่อยก็ไปกินกับน้ำพริกแล้วล่ะหวา ไปกินดิบๆกินกับน้ำพริกกินกับตำบักหุ่งอื้อ เพราะว่าข่อยบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดเมนูหยังกินได้ ข่อยก็ส่วนมากข่อยก็สิส่ำนี้ล่ะผัดแล้วก็กินสด กินกับแจ่วกับหยังก็ว่ากันไป มีน้ำพริกกะปิอยู่กินกับน้ำพริกกะปิ เท่านั้นล่ะอันแนวข่อยเฮ็ดนั่นเอออย่างอื่นข่อยก็บ่รู้เฮ็ด บางเที่ยข่อยเอาไปใส่ตำบักหุ่งเออเว้าแล้วก็สิว่าบ่บ่เคยเฮ็ดก็สิเฮ็ดก็เฮ็ดอยู่ดอก เอาไปอั่นหั่นๆแล้วก็ใส่ตำบักหุ่ง คิดว่ามันสิแทนบักถั่วอั่น บักถั่วฝักยาวเรานั่นนะ เออแต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ดอกติต่างกินเป็นผักมันล่ะไปอือ ก็แซ่บอยู่ บ่ต้องตำให้มันแหลกหั่นๆลงใส่แล้วก็ โคเล่โคเล่ใส่กัน ก็กินโลดอืม นี่ล่ะชีวิตในต่างแดนเนาะดัดแปลงไปจ้ะ พู้นน่ะโอ้ย ผักข่อยก็เต็มกะตาคือเก่า กะตาน้อยข่อย เฮ็ดจั่งใดว่าสิไปเก็บไข่อยู่สิมีหม้องใส่บ่บาดนี้ อืม วันพ่อใหญ่ไปเก็บไข่ก่อนข่อยแล้วบ่เลาไปแล้วพู้น เลาไปลักเก็บไข่ข่อยแล้วนี่ข่อยสิถ่ายวิดีโอให้หมู่เบิ่ง ทันเลาบ่ข่อยบ่ได้บอกเลาไว้ พี่ถั่วลันเตาฝั่งนี้ปลูก ฝั่งนี้ปลูกก่อน ฝั่งนี้อันหน่วยใหญ่จ้ะ ต้นเพิ่นใหญ่ก่อนเนาะเพิ่นก็เลยฝักเพิ่นใหญ่ ฝั่งพู้นต้นเราก็ขึ้นมา อุ้ยได้กินหลายอยู่เดะนี่พี่น้องจ๋านี่ได้เก็บได้เก็บนี่ก็ได้หลายหลายรอบแล้วจ้ะนี่ ฝั่งนี้นี่ ฝั่งขึ้นก่อนนี่ ได้กินหลายแล้ว แต่ว่าอันฝรั่งเพิ่นเนาะฝรั่งเพิ่นมักกินอันเม็ดมันจ้ะ เพิ่นบ่กินฝักมันคือเฮาเด้เพิ่นอัน เพิ่นจ่งไว้ให้มันอัน โอ้ยมันหักลงใส่กันเนาะเอามันขึ้นไว้ก่อน เพิ่นจ่งไว้ให้มันออกให้มันแก่น่ะนะให้ฝักมันแก่ บัดนี้เขาเจ้าก็แกะกินเม็ดมัน ข่อยเสียดายเปลือกมันเนาะเสียดายเปลือกเปลือกฝักเปลือกหน่วยมันนั่นแหม อือ หมู่เพิ่นเพิ่นก็สิกินแกะกินแล้วก็เอาเปลือกมันทิ่มแหมข่อยเสียดายนั่นนะ ข่อยว่าป๊าดของมันกินได้อยู่แหม อือสิมาแกะของคนทิ่ม ข่อยเลยบ่ปล่อยให้เพิ่นแก่ ข่อยเลยเก็บ อันฝักอ่อนมันจั่งซี้ล่ะ ข่อยเสียดายเนาะข่อยเป็นคนเสียดาย ข่อยเป็นคนเสียดายของกิน แฮ่งอยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะสิมากินทุ่มๆทิ่มๆ ทิ่มๆทุ่มๆโอ๊ยเว้าก็บ่ถูกเออ พู้นน่ะ เก็บซุมื้อก็ได้ซุมื้อเดะฝั่งนี้นี่ ข่อยได้เก็บซุมื้อเด้อนี่เด้อถั่วลันเตาข่อยนั่นน่ะ ถ้าข่อยบ่เก็บมันสิแก่โลดนี่ถ้าเนี่ยเนี่ยนี่เห็นบ่ข่อยแนมบ่เห็นนี่แก่แล้ว เอาไว้ซะ เอาไว้เอาแนวก็ได้อยู่จ้ะ โอ้เสียงรถนี่เด้อ เสียงรถลูกชายพ่อใหญ่เลาขี่เข้าขี่ออกหลังบ้านนี่ล่ะ เอ้า ความสุข ความสุขของคนอั่น อยู่นำชนบทเนาะ ตื่นเช้ามาก็เข้าสวน สวนสวนผักข่อย ผักก็ผักปลอดสารกินก็บ่คิด เอออยากเฮ็ดกับข้าวก็ย่างมาเก็บโลดสดสดบ่ต้องไปแช่ตู้เย็นไว้ ถ้ามันซื้อเพิ่นกินมันก็ต้องแช่เย็นไว้เนาะ บ่แช่มันก็สิเหี่ยวบางอย่าง อันนี้โอ๊ยเก็บสดสดโอ๊ยพู้นจุ่มลงฮอดดินพู้นข่อยแนมบ่เห็นเพิ่น อื้อ แล้วก็สิแก่อีกเดะนี่ถ้าข่อยบ่เห็นนี่พี่ พี่ โอ๊ยเฮ็ดจั่งใดเต็มมือข่อยล่ะ เออ พู้นน่ะเก็บมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งข่อยก็ได้บ่น้อยเดะพี่น้องจ๋าพู้นบักถั่วลันเตาข่อย โอ๊ย ไปเอาล่ะเต็มแล้วข่อยสิไปเบิ่งไข่ก่อนมันสิยังบ่ บ่พ่อใหญ่เก็บในจากข่อยแล้วบ่ พี่สตรอเบอรี่ข่อยก็ออกอีกแล้วเด้รุ่นหนึ่งรุ่นแรกกินไปเบิดแล้วจ้ะ แล้วก็ออกดอกใหม่อีกแล้วเริ่มออกหน่วยอีกแล้วติดหน่วยอีกแล้ว พู้นคะน้าข้อยก็ได้การแล้วข้อยปลูกเป็นรอบรอบที่สอง โอ๊ย โอ้ยเนาะพู้นพู้นข่อยเห็นอันนั้นอีกแล้วข่อยว่าสิไปแล้วว่าก็บ่แม่น พี่ บักถั่วลันเตาข่อยมันมาขึ้นอยู่ใต้ต้นบักแตง เออเครือมัน กิ่งมันลงมาใส่ต้นบักแตงข่อยเอ้ยเนาะ บักแตงข่อยก็อยากขึ้นเครือแล้วล่ะนี่ข่อยบ่ทันมีหม้องให้เพิ่นขึ้นอยู่คาต้นอันนี้อยู่นี่ ต้นอันนี้ก็ยังออกดอกต่ออยู่ บักแตงข่อยสิได้ขึ้นค้างง่ายบ่หมู่เจ้าว่า พู้นก็ยาวโลดเดะมันพอขึ้นค้างแล้วเนี่ย แต่ว่าข่อยคาต้นอันนี้นี่ สิตัดถิ่มก็เสียดายเพิ่นยังออกดอกดีอยู่ไหม คะน้าข่อยก็แก่แล้วนี่เริ่มออกดอกแล้วก็ต้องมาตัดคะน้าแล้วมื้อนี้ ตัดไปใส่ตู้ไว้ เอาไว้สักก่อนจ้ะตอนนี้เต็มแล้วบ๊ายบายจังมาตัด ไปจ้ะไปเบิ่งไข่กันไปเก็บไข่กันก่อน สิไปเก็บไข่อยู่ในเราเดี๋ยวมาเก็บไข่อยู่ในครัวจ้ะ พ่อใหญ่เราไปลักเก็บก่อนข่อยแล้วมื้อนี้ ได้หาหน่วยนี่ โอ้ยมีไก่อยู่หาโตกันพอได้กินอยู่ได้เนาะไข่อยู่ซุไข่อยู่สุโตอยู่ไหม นี่ หน่วยบักใหญ่หนึ่งไข่ไก่ก็ได้ เอาละจ้ะพี่น้องจ้าเอาบรรยากาศ วิถีชีวิตพอเพียงมาให้เบิ่งให้ชมกันจ้ะไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า